ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กูรูมีข่าวมาเล่าให้ฟังนะคะ จากที่มีการจะเรียกว่าข่าวลือก็แล้วกัน ว่ามีการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบ2อะค่ะ น่าจะมาจาก ยูทูบเบอร์ บางช่องนะคะ เขียนเพื่อต้องการยอดซับยอดไลค์อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วไม่มีนะคะ มาแล้วลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบ2ของขวัญปีใหม่64 กระทรวงการคลังยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ โครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ได้ดำเนินการระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2563 ผู้ได้รับสิทธิ์แล้วทั้งสิ้น 15 ล้าน3แสนเศษๆนะคะ ส่วนในเดือนมกราคม 2563 ผิดละ ส่วนในเดือนมกราคม 2564 จะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 2 นะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้กระทรวงการคลังเขาประกาศแล้วนะคะ จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อ ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ ทั้งนี้สามารถติดตามสืบค้นข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าที่ถูกต้องเกี่ยวกับ มาตรการช่วยเหลือต่างๆของกระทรวงการคลังได้จากการแถลงข่าวของกระทรวงการคลังในเว็บไซต์ www.mof.go.th หรือใน Facebook สถานีข่าวของกระทรวงการคลังนะคะ สำนักนโยบายการคลัง สำนักเศรษฐกิจการคลังโทร 02-273-9020 ต่อ นี่นะคะ เบอร์ต่อเห็นไหม 3569 3566 3357 3558 นะคะ เป็นข่าวปลอมนะคะ อย่าไปหลงเชื่อพวก ยูทูบเบอร์ที่ ไม่มีสปิริต ไม่มีจรรยาบรรณนะคะ กระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะคะ มาแล้วลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบ2ของขวัญปีใหม่ 64 ไม่มีนะคะ อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนด้วยนะคะ เล่าให้เพื่อนฟังนะคะ มันไม่มี ถ้าสงสัยก็โทรไปถามที่กระทรวงการคลังได้นะคะ สำนักเศรษฐกิจการคลัง หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังอะค่ะ หรือสถานีข่าวกระทรวงการคลัง สำนักนโยบายคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เบอร์โทร 02-273-9020 ต่อ 3569 3566 3557 3558 นะคะ อย่าแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ สงสารคนที่เขาไม่รู้ คนที่เขามีความหวังนะคะ บาปนะคะ